นี่ครับเราเดินทางมาถึงรองคู่เอกแล้วนะครับไฟแดงซุปเปอร์บอยต.สุรัตน์ไฟน้ำเงินแคนชัยพันดักรัตนบุรีนะครับคู่นี้114 ปอนด์
ต้องแก้ในให้ได้นะครับแคนชัยเพราะว่ารูปร่างมันแหมเป็นอุปสรรคครับพอเข้าในนี่เห็นชัดเลยครับว่าโอ้โหซูเปอร์บอยน่ากลัวมากแต่ถ้าอยู่วงนอก อยู่วงนอกมีขวางไม่ขวางขวางออกไปครับแม่ขวางออกไปครับขวางอยู่ไหมขวาง ตอนนี้ยังขวางไม่อยู่ครับ กรรมการกดแยกครับเห็นว่าติดเชือกออกอาวุธกันไม่ต่อเนื่อง
ว่ากันต่อกลางเวทีครับ โอ้โหซุปเปอร์บอย มา สูงยาวแล้วครับมาออกปุ๊บถึงก่อนเลยครับของซุปเปอร์บอย ตอนนี้อยู่ที่แคนชัยครับ ต้องเบียดติดชิดในแล้วต้องลุ้นหนักแรงแล้วครับ มาชิงจังหวะแบบนี้เสียเปรียบโอ้ยนี่ครับหมัดโอ้โหแต่ว่าดูครับมาต่างฝ่ายต่างยก เป็นธรรมดาครับตัวใหญ่กว่า ทำแล้วมันเห็นกว่าเพราะฉะนั้นนี่แคนชัยต้องอาศัยลูกหนักแต่ว่าตอนนี้ป้องกันตัวไปก่อนครับ
โอ้เดินชนถึงตัวตลอดด้วยนะครับซุปเปอร์บอย
แคนชัยต้องอย่าลืมหมัดนะครับเพราะว่าอาวุธอื่นนี่เจาะยากหน่อยครับนี่ครับหมัดมาพอต่อยแล้วได้ลุ้นเลยครับอ้าวขวางไว้ขวางไว้เอาละครับเสียงเชียร์เริ่มจะ มาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ห้ามลืมหมัดตัวเล็กต้องต่อยเยอะๆครับ
นี่ครับสวมวิญญาณแบบเหมือนกับพวกด่วน 99 หรือจิ๊กซอว์ครับตัวเล็กแต่ว่าอาวุธหนักแรงมาไปได้อยู่แล้วครับ มาพอออกหมัดปุ๊บโอ้โหเสียงเชียร์เสียงเฮนี่กระหึ่มเลยครับ เพราะฉะนั้นนี่แคนชัยครับมวยซ้ายด้วยมวยซ้ายด้วยซ้ายรีโมทไหมซ้ายรีโมทไหมโอ้โหแต่ว่าซุปเปอร์บอยมาแกถึงตัวตลอดเลยครับ
ออกหมัดนี่ได้ลุ้นเลยนะครับแต่ว่าต้องขยันออกให้มากกว่านี้นะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ถือว่าทำได้ดีแต่ถ้าช้าก็จะโดนแบบนี้ดูครับความใหญ่นี่แหละครับเป็นอุปสรรคนะครับของซุปเปอร์บอยมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในยกนี้นี่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับพยายามจะเดินต่อยหมัดฟันศอกนะครับ แต่ว่าซุปเปอร์บอยนะใหญ่เหลือเกินนะครับล็อกเอาไว้คุมเกมได้หมดนะครับแล้วก็ชกในเกมตั้งรับดูหมัดหน้านี่อย่าทำลายจังหวะเอาไว้นะครับออกซ้ายออกขวาตีนะครับโอ้หลุด แต่ว่าพยายามจะฮึดอยู่นะครับแต่ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแหละครับ
กำปั้นไม่มีรูครับแคนชัยต้องเร่งต่อยหมัดนะครับ แต่ดูว่าอาการมวยเหมือนจะ ทำท่าสารภาพไปเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มาที่มุมแดงครับซุปเปอร์บอยต.สุรัตน์ครับนี่โอ้โหวันนี้โชว์ฟอร์มหล่อเลยครับเอาชนะคะแนนแคนชัยพันดักรัตนบุรีไปแบบสนุกเลยนะครับ